เมื่อเราบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่นให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง โดยตรึกนึกถึงเปลวประทีป เอาไว้กลางกาย ให้เห็นชัด ใสสว่าง อย่างสบายสบาย ทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งเบาเบา นิ่งนุ่มเบาเบาสบายสบาย พอถูกส่วนแล้ว เราจะเห็นประทีปนี้จะอยู่ นิ่งนิ่ง เปลวประทีป จะไม่เคลื่อนไหว เหมือนของหยาบนี้นะ ที่เคลื่อนไหวเพราะแรงลมนะ มันจะหยุดนิ่งนิ่ง แต่ก็ยังเป็นภาพของประทีปเปลวประทีป สีสันก็จะเหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้าหยุด ได้ดีเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เปลวประทีปนั้นก็จะ ที่นิ่งอยู่แล้วก็จะใส เหมือนน้ำแข็ง ใสๆ หรือเหมือนเพชร ใสๆมีประกายสว่างออกมา นั่นแล้วก็นิ่งๆอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่ ได้เข้าถึงดวงธรรมแล้วก็ไม่ยาก เพราะว่าหยุดได้สนิท จนกระทั่งเห็นดวงธรรมใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง ใสเหมือนเพชรบ้าง หรือใสเกินใสยิ่งกว่านี้ เห็นดวงธรรมชัดแค่ไหนก็ จะเห็นประทีป ชัดขนาดนั้น เรานึก นิดเดียวให้ดวงธรรมขยาย ดวงธรรมก็จะขยาย ในกลางดวงธรรมนี้ก็จะมีประทีป เทียนใจไฟนิรันดร์ใจ เปลวประทีปที่ใสๆจะอยู่ตรงกลาง ถ้าหากว่าใครเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดเห็นตัวเอง ชัด ใส แจ่มสว่าง กระจ่างอยู่ภายใน อยู่ในวัยเจริญ นั่งสมาธิขัดสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ถ้าเห็นชัดมาก ขนาดลืมตาเห็น ก็จะเห็นประทีปอยู่ในกลางกายของกายมนุษย์ละเอียด ชัดเจนเท่ากัน จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มองไปเฉยๆ อย่างสบายๆ พอเข้าถึงการละเอียดและความรู้สึกก็ จะแบ่งแยกได้ชัดเจน ระหว่างกายมนุษย์หยาบกับกายมนุษย์ละเอียด จะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้น ด้วยตัวเองว่ากายมนุษย์หยาบเหมือนเสื้อเหมือนผ้า เหมือนบ้านเรือนให้กายมนุษย์ละเอียด อยู่อาศัย ความผูกพันกับ เรื่องราวของกายมนุษย์หยาบก็จะบรรเทาลงไป เมื่อเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด แต่เข้าถึงกายทิพย์ก็จะดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆกายทิพย์กายรูปพรหม กายอรูปพรหมที่ซ้อนๆกันอยู่ ความผูกพันกับกายหยาบก็ จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆหรือเรื่องราวที่เนื่องด้วยกายมนุษย์หยาบ มันก็จะบรรเทาเบาบางลงไป เพราะใจติดอยู่ที่กายมาทิพย์พรหมรูปหรืออรูปพรหม ที่ซ้อนกันอยู่ และประทีปก็จะอยู่ตรงกลางในแต่ละกายนั้น ที่เราเข้าถึง จะชัดจะใสจะแจ่ม และถ้าเราหยุดได้สนิทเราก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ ทุกๆกายเหล่านั้น คือมีความรู้สึกชีวิตจิตใจ เป็นกายนั้นไปเลย ไม่ได้มีความรู้สึกเป็นกายมนุษย์หยาบ ความรู้สึกที่ประณีตละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งถึงกายธรรม ในกายธรรม โคตภู หน้าตักย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เกศดอกบัวตูมใส บริสุทธิ์สว่างกระจ่างอยู่กลางกาย มันลอยนิ่งๆอยู่กลางอวกาศงั้นนิ่งๆบนแผ่น ชาน ใสๆ เมื่ออย่างที่ได้จำลองเอาไว้ใน เป็นภาพไว้ใน จอทีวีที่ติดไว้ข้างเสานั่นแหละ แต่ว่า สวยงามกว่าละเอียดประณีตกว่า นับเท่าไม่ถ้วน มีชีวิตจิตใจไม่เหมือนวัตถุรูปเหมือนมนุษย์ ทั้งๆที่นั่งสงบนิ่งนี่แหละ แต่พอเข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ เราจะรู้ได้ว่าท่านนะก็มีชีวิตจิตใจ เหมือนอย่างเราเนี่ยแหละ ต่างแต่บริสุทธิ์กว่า บริสุทธิ์ กว่ามาก แต่เราจะรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัย แล้วก็มั่นใจว่านี่แหละท่านจะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกให้กับเราได้นี่แหละคือสรณะที่แท้จริง เปลวประทีปจะอยู่ตรงกลางนั่นแหละ กลางกายของท่านใสๆ เนี่ยกายในกายเข้าไปเรื่อยๆอย่างนั้น คราวนี้เราก็นึกอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ได้คุมพวกเราพร้อมทั้ง จิตใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ให้ไปสว่างไสวเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน หน้าตัก อย่างน้อยก็20 วาสูง20 วา แล้วก็โตใหญ่ใสขึ้นไปเรื่อยๆ ตามลำดับของการเข้าไปสู่อายตนะนิพพานนานแค่ไหน ยิ่งนานยิ่งใสยิ่งใหญ่ ยิ่งสว่าง ถ้าเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก็จะมีพระสาวก ซึ่งเป็นธรรมกายล้อมรอบ ตั้งแต่สาวกองค์ที่1 2 3เรื่อยไป ถ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้สอนใคร ตอนมีกายมนุษย์หยาบ ท่านก็จะอยู่ตามลำพังโดดโดด อยู่ในหมู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่เป็นธรรมกายล้วนๆนับพระองค์ไม่ถ้วน ใสๆสว่างๆเต็มไปหมดเลย มหาปูชนียาจารย์ก็จะนำ ประทีปนี้ไปถวาย เป็นพุทธบูชา แต่ว่าไม่ได้สว่าง แบบละจุดประทีปไปหน้าพุทธรูป ก็จะไปสว่างอยู่กลางท่านใสๆและกายเราก็จะอยู่ในกลางท่าน นอกเหนือจากกลาง ของพระธรรมกายมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน จะใสสว่าง บุญที่เกิดจากการจุดประทีปเป็นพุทธบูชากำลังเกิดขึ้น บุญญาธาตุนี่ก็มารวมเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนกัน กับดวงแก้วกายสิทธิ์นั่นแหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทุกระดับ จะทำให้เราพรั่งพร้อมไปด้วย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา ในวิชาธรรมกาย จะได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย มีรูปสมบัติที่ สวยสดงดงามได้ส่วน สง่างาม ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไปไม่ดำไม่ขาวเกินไป ไม่สูงไม่ต่ำเกินไป ผิวพรรณมันนะก็จะสว่างผ่องใส จะมีดวงปัญญา มีธรรมจักขุ ที่เป็นจักขุ แล้วก็ดวงตาของกายมนุษย์หยาบ ที่ปราศจากโรคตา สวยสดงดงามเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจ ของมนุษย์เทวดาทั้งหลาย มันเกิดขึ้น เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ บุญนี้มหาปูชนียาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย ท่านก็จะประกอบวิชาธรรมกายนะ เอาบุญนี้ไปตัดหล่อนวิบากกรรม วิบากมารของเรา ที่ติดข้ามชาติมากระทั่งถึงปัจจุบันชาติ ที่ดำเนินชีวิตผิดพลาดผ่านมา หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ในหลายๆกรรมหลายวาระต่างกรรมต่างวาระกัน ในแต่ละภพแต่ละชาติ ท่านก็จะ คำนวณมาทีเดียวเลย ไปสุดรู้สุดญาณของท่านนั่นแหละ แต่ละคนมี วิบากกรรมวิบากมาแค่ไหน ที่ส่งผลไปในอดีตแล้วกำลังส่งผลในปัจจุบัน ที่จะส่งผลต่อไปในอนาคต ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตท่านมอง ตรวจตราด้วย ธรรมจักขุของท่าน แล้วก็มีเครื่องมือในการตรวจตราอะไรของท่านอย่างนั้นไปตามหลักวิชาธรรมกาย สาวไปหาเหตุ แล้วก็ไปดับที่เหตุนั้น ถ้าเหตุดับได้ผลมันก็ดับ ท่านก็ทำไปพร้อมๆกัน ทั้งถวายเป็นพุทธบูชาทั้งคุมบุญ ทั้งแก้ไขวิบากกรรมวิบากมาร รื้อผังจนสร้างผังรวย เซตโปรแกรมชีวิต ให้ติดไปในอนาคตเบื้องหน้า ให้เหมาะสมต่อ ชีวิตของการเป็นยอดนักสร้างบารมี ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ ท่านก็จะตั้งผังมาใหม่ ในเวลาเดียวกัน เพราะนั้นบุญก็เกิดขึ้นในตัวของเรา มารวมเป็นดวงใสๆ ใจของเราก็ ให้ชุ่มชื่นอยู่ในบุญนี้นะ ให้เบิกบานให้แจ่มชื่น บุญนี้จะได้ช่วยไปปิดอบายไปสวรรค์ นะถ้าความชั่วเราไม่ทำกันไปอีกก็ บุญนี้ก็จะได้ ไม่ต้องเสียเวลาเอาไปตัดรอนหรือเปลืองไปกับการไปตัดรอน ข้อผิดพลาดเหล่านั้น แต่ว่าจะไปเสริมผังใหม่ให้หนาแน่นไปในอนาคต ดีขึ้นไปเรื่อยๆรวมทั้งจะเชื่อมสายสมบัติให้กับเรา สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พล่องสมบัติอัศจรรย์ทันใจ สร้างบารมีในชาตินี้ เชื่อมสายสมบัติ แต่สายสมบัติที่มันไม่มาเชื่อมในตัวเราเนี่ยสมบัติมันก็ไม่มา ต้องมีสายบุญเนี่ยสายสมบัติ ติดกลางกายเรา เป็นของละเอียดส่งกระแสดึงดูดสมบัติหยาบ ให้เราได้เจอช่องทางที่จะเป็นทางมาแห่งทรัพย์ ด้วย ประการใดประการหนึ่ง สมบัติมันเป็นของกลางใครมีบุญก็ได้ครอบครอง หมดบุญมันก็เสื่อมสลายไป ไม่อาจจะครอบครองได้ เหมือนคำที่เราได้ยินว่าสมบัติผลัดกันชมนั่นแหละ เพราะมันเป็นของกลาง ครอบครองได้ก็ได้โดยบุญ หมดบุญมันก็มีเหตุ ให้สมบัตินั้นพลัดพรากจากเราไป นี่ก็เป็นเรื่องของ กฎแห่งกรรม ที่เราทำกันมาทั้งอดีตทั้งปัจจุบันเนี่ย ก็ทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ มันก็เซตโปรแกรมผังสำเร็จเอาไว้ ยิ่งเรามีบุญมีบารมีมากๆอุปสรรคของชีวิต มันก็น้อยลง ถ้ามีบุญมีบารมีน้อยอุปสรรคของชีวิตก็มาก การสร้างบารมีมันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสั่งสมบุญเพื่อให้เป็นบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติ มาเกิดกันแต่ละภพแต่ละชาติชีวิตจะได้ไม่ลำเค็ญ จะได้ มุ่งหน้าสร้างบารมีกันไปอย่างเดียว ชีวิตในโลกในมนุษย์ ในภพทั้งสามนี้ ไม่ว่าจะไปเกิดอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ถ้าไม่เข้าถึงธรรมนะ ไม่ถึงพระรัตนตรัยตัวล้วนลำเค็ญทั้งสิ้น ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรล้วนมีชีวิตลำเค็ญ หรือสุขไม่สมบูรณ์แม้ไปเกิด เป็นพรหมเป็นอรูปพรหมเหล่านั้น ได้ รูปฌานสมาบัติอรูปฌานสมาบัติ ก็ ยังสุขได้ในระดับหนึ่งยังไม่เป็นบรมสุข เป็นแค่มหาสุขที่ยังไม่ยั่งยืน ดับหมดกำลังบุญต้องมาเกิดในเมืองมนุษย์ ความสุขนั้นก็ล่มสลายก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ศึกษาเรียนรู้กันใหม่ เพราะนั้นบางคนเข้าใจผิดว่าไม่อยากไปนิพพานเพราะไม่สนุก จริงๆควรจะพูดว่าไม่อยากอยู่ในภพสามเพราะมันไม่สนุก ความเพลินความสนุกเพลินในโลกนี้ ความอยากที่ประกอบไปด้วยความเพลินนี้เป็น บ่อกเกิดแห่งความทุกข์ ในสังสารวัฏ ในมนุษย์และในอบาย มีความทุกข์ทรมานมาก เพลินก็ประเดี๋ยวประดาวแต่ความเพลินนั้นไม่ใช่ความสุข ความสุขมีที่เดียวที่เกิดจากใจหยุดใจนิ่ง นิพพานนั้นน่ะ มีแต่บรมสุขอย่างเดียวเขาเรียกเอกันตบรมสุข เป็นสิ่งที่ควรไปอยู่ตรงนั้นอย่างยิ่งทีเดียว ที่อื่นไม่ใช่ โดยเราดูบุคคลต้นแบบ ต้นบุญต้นแบบคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านผ่านชีวิตมาทุกระดับ เป็นมาตั้งแต่ ชนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง เป็นจุลเศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐี พระราชาธรรมดา กระทั่งพระราชา ที่เป็นมหาราช กระทั่งเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครอง ทวีปทั้งสี่ ที่อยู่รอบ เขาวัดสุเมรุซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกาและดาวดึงส์ ทั้งชมพูทวีปอุตร กุรุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยานทวีป ล้วนมีมนุษย์อยู่ทั้งสิ้น อาจจะเรียกว่ามนุษย์ต่างดาวก็ได้ เพราะมันอยู่คนละทวีป ไปมาหาสู่ลำบากนอกจากในยุค ที่พระเจ้าจักรพรรดิบังเกิดขึ้น โดยอานุภาพบุญของพระเจ้าจักรพรรดินั่นแหละ จึงจะไปมาหาสู่กันได้ และบางสมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย ยังได้ ไปสวรรค์ด้วยกายมนุษย์หยาบ ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ร่วมกับท้าวสักกะเทวราชคนละครึ่ง แต่อานุภาพแห่งบุญ แต่ท่านก็เห็นด้วยปัญญาของท่าน ว่ามันก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ ยังไม่พ้นความเกิดแก่เจ็บตาย โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำไปไลลำพัน มีการพลัดพรากสิ่งที่รักประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น อยู่ตลอดเวลา ชีวิตเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงกันอยู่ เดี๋ยวเป็นชนชั้นล่างบ้างชั้นกลางบ้างชั้นสูงบ้าง ไม่ได้มีความสุขเลย ดูเหมือนว่าการพรั่งพร้อมด้วย ลาภยศสรรเสริญพวกพ้องบริวารอำนาจวาสนา ปกครองไปได้ในทวีปทั้งสี่น่าจะมีความผาสุก แต่ปรากฏว่าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะเหตุนั้นแหละพระองค์จึงได้สละ ราชสมบัติมันนับครั้งไม่ถ้วน สมบัติของเศรษฐีสมบัติของพระราชา สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ เพื่อไปสู่เพศอันสูงอันอุดม อันประเสริฐ คือเพศของสมณะ ตั้งแต่เป็นฤาษี ดาบสนักพรตสิทธา เรื่อยมาเลยจนกระทั่ง บารมีแก่กล้ากลับมาเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภพชาติสุดท้าย ก็อยู่ในตระกูลกษัตริย์ อีก7 วันก็จะได้สมบัติจักรพรรดิ แบบเดิมที่เคยได้มาแล้วในอดีต แต่ท่านก็ปฏิเสธแล้วก็มาอยู่ในเพศนักบวช ทำความเพียรได้หยุดกันนิ่งจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพศนี้จึงเป็นเพศอันอุดมเป็นเพศอันสูงสุด เป็นเพศสุดท้าย ที่จะไปสู่ พระนิพพานแดนเอกันตะบรมสุข ไม่ใช่เพศของผู้ด้อยโอกาส แต่เป็นเพศของผู้ได้ โอกาสที่ดี ที่ ปลอดกังวลไม่มีเครื่องพันธนาการชีวิต ทำความเพียรขจัดกิเลสอาสวะซึ่งเป็นต้นตอของ ความทุกข์ทรมานของชีวิตในสังสารวัฏ แล้วก็ได้บรรลุกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข ในโลกมนุษย์นี้ โดยกายมหาบุรุษ กระทั่งดับขันธปรินิพพานไปสู่อายตนะนิพพาน นั่นคือชีวิตของต้นบุญต้นแบบที่ดี ที่เราต้องยึดถือเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต ชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด จะผิดอบายไปสวรรค์ แม้ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบอยู่ก็จะท่องเที่ยวอยู่ในสองภูมิ คือในมนุษย์และเทวโลกเท่านั้น นี่คือต้นแบบชีวิตที่สมบูรณ์ พระบรมศาสดาของเรา เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูว่าใครเนี่ย จะเป็นฮีโร่ของเราเป็นวีรบุรุษในดวงใจเรา ต้นบุญต้นแบบของเราเนี่ยก็ต้องดูให้ดี ต้องดูที่ผู้ที่ฝึกตนมาอย่างดีแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตกันมา ในสังสารวัฏซ้ำๆซากๆฝึกตนตนหิวบำเพ็ญตบะเรื่อยมา ตั้งบารมีแก่กล้าครบถ้วนบริบูรณ์นี่แหละ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ถูกต้องและดีงาม เป็นธงชัยของเราที่เราจะต้อง ยึดเอาไว้ ว่าจะเดินรอยตามนี้ ท่านก้าวพระบาทขวาแล้วก็ก้าวเท้าขวาท่านก้าวพระบาทซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าซ้าย เดินเหยียบอยู่ในรอยเดียวกันไปเลยในร่องในรอยพระบาท อย่าออกนอกร่องนอกรอย เขาเรียกว่าเดินตามรอย อยู่ในร่องในรอย พระบาทของพระบรมศาสดาของเรา ก็จะได้มีความสุขทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องตอกย้ำซ้ำเดิมกันไปทุกๆวันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็แผ่เมตตา แบ่งบุญที่เราได้มานี้เนี่ยซึ่ง เป็นอสงไขยอัปปมาณัง ไปยังบรรพบุรุษบุปการีญาติสนิทมิตรสหายสัมมัญชนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ เวียนว่ายจะเกิดในวัฏฏะสงสาร ในกามภพรูปภพอรูปภพ ในกำเนิดทั้งสี่ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล ให้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้กระทำเอาไว้อย่างดีแล้ว ในวันนี้ และแบ่งปันไปให้ ได้อนุโมทนาสาธุการ ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำลังแห่งบุญ นี่ต่างคนต่างแผ่เมตตากันนะจ๊ะ